ครับผมเรื่องครับ
ครับสวัสดีครับ
ไม่จะเป็นนอนสบายคัก โอ้ยมีเวียก
<laughs> หมองนอนนี่เออ
หน้ากับบ่เฮ็ดเอาเฮ็ดหน้าบ่ก่อปีนี้
มันก็นี่นี่ไถไว้ว่าพันวานนี่เจ้าของนี่เฮ็ดเอานี่
ฮะ โอ้ยอย่าว่าเถาะ
เอาก็ตัว
ฮะ
ให้หลานมาไถให้นี่
โอ้ยก็วางสั่นแน่
จ้างหลานมาไถให้
นึกว่าแม่นไถเอาเอง
บ่ได้
<laughs> โอ้ยนอนลมพัดเย็นช่วยๆอยู่เนาะ
นี่แหละ
ครับเอาสร้างขึ้นมาไม่เฮียนครับมื้อนี้
ไว้เพิ่นแล้วเว้ยเพิ่นมีแตะมุ่งหั่นตัว ยกเสาว่างโค้งนี่จ้างต่างหาก
โอ้
ซุ่มสิมาก่อนต่างหาก
โอ้สร้างคนละสุดบ่ครับ
ทนสุดสุดน้อมแทงอันเฮ็ดปูนบ่เป็น
เฮ็ดปูนบ่เป็น เอาคือว่าจังซั่นบัด
สิก่อปูนสาปูนบ่เป็นเขาเจ้ายกแต่โค้งให้ซื่อกับเทข้านนุ่ม
โอ้ ครับ
นี่ล่ะ
โอ้รออัดดินแน่นแล้วก็จังสิเฮ็ดต่อเนาะครับ
แม่น ว่าดินแน่นแล้วเฮาก็เทคอนกรีตก่อนบัดเทอันซีแพ็ค บัดนี้ยังสิก่อขันห้องนี้นั่นนี่ ส่วนตัว
นึกว่ามันสร้างถิ่ม
ว่า ทางคนละสุด
เอา กินข้าวเที่ยงไปครับนี่บ่ายโมงแล้วดิเขาเรียก
บ่หัวก็หนึ่งเขานั่นนี่หนึ่งเขานี่ควรทุนนี่
โอ้ยต้มไก่บ่ล่ะครับแต่ต้มไก่สิได้กินนำ
<laughs> มีเลยเหรอหันสีต้ม
โอ้ย
ขาใส่ตู้เย็นไว้หั่น
กัน มันก็สิน่าได้กินตอนต้มโดน เอาไปยัง <coughs> มัน ว่าเขามาตามแนวทางต่อไหมครับเพราะเรื่องหลายมือแล้วบ่ได้เขามาเป็นจังไดในช่วง
ก็ยังว่าอันนี่ล่ะก็ มื้อวานไปคำชะโนด ไปเรียนคำชะโนด
ครับ
ไปกับหลานกับน้อง ก่อนมือสิไปคำชะโนดมานอนอยู่นี่แหละ มานอนนี่ย่ำเวียนฝัน ฝันกลางเวียนสำเนียง
ฝันกลางเว้นบัดนี้
เออ ฝันเลยหน้าเฒ่าแม่ผุนลงไปน้ำสางน้ำโล้นสาง ออกบัดนี่ เอ๊ะตะเกาฝันนี่มันเป็น04นะไปเห็นสางไว้สนอก ก็เลยซื้อ804เมื่อวานอยู่คำชะโนด
ครับ
เลข
โอ้ ฝันกลางวัน ฝันอยู่เฮือนใหม่นี่
เออนี่แหละ
เฮือนใหม่ที่กำลังเฮ็ดกำลัง
แต่ประมาณปีก้อนนี่แหละ
ก่ออยู่นี่ ครับ
นอนเรียนเผลอหลับไปซะฝันเสย
ไปหน้า
ไปหน้าคุณหน้าตรงเก่าของเฒ่าแม่คุณ
ครับไปเห็นน้ำสาง
น้ำสั่งหน่วยเก่าน่ะ
ครับไปเห็นสาง บ่อน้ำเนาะ
บ่อน้ำ
บ่อน้ำบ่อน้ำบ่อน้ำบ่ละบ่อน้ำสมัยเก่า
เออ
น้ำเต็มบ่อ
เต็มบ่ ถ้าน้ำเต็มนี่มันแต่เก่ามันเป็น04เคยฝันอยู่
ครับ
ฝันว่า ไปกับ ปูเอียงก็หรอ ผู้คุณ
ครับ
พายามให้เพื่อนไปเลยกี่ไปน้ำสางไปน้ำกันกับเพื่อน
ครับ
ก็ออกแต่กี้มันออก904รุ่นแล้วหรอวะ
อืม
แต่อันนี้มันตีเป็น804 เพราะว่า
ครับ
ฝูงเป็ดก็มาสิมาสร้างด้วยกัน
เป็ดก็สิมากินน้ำอยู่สร้าง
เออ
ที่ตีสร้างเป็นซี่นี่ที่บ่อน้ำเป็นซี่นี่บ่อโบราณเขาเจ้าสิได้เอาไม้เฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยม
ไม่ตะแคงนะแม่นตะแค
ถ้าแค่เฮ็ด เป็นบ่อสี่เหลี่ยม
แม่น
อ๋อ ผู้บางคนก็สิตีเป็นศูนย์บางคนก็สิตีเป็นสี่ก็แล้วแต่อันนี้เอาทั้งสองตัวเลย04
04
อ๋อ
804รถเนี่ย
ครับพอดีเป็ดก็สิมากินน้ำคือกันบาดนี้
แม่น
<laughs> โอ้แต่ว่าก่อนหน้านี้ครับพอเรื่องกับฝันอยู่ฝันที่ฝันก่อนหน้าที่ผมมาที่บอกว่ามีคน
นั่น
โศกันว่าเลขออกแล้ว
ออก47กับ11
เขาว่านะ
เรียก เขาว่า47นี่47นี่ มันสิเป็นล่าง
ครับ
เพราะว่าล่างมันออกก้อนบน
ครับ
แม่นบ่
เขาบอก47มาก่อน ออก47กับ11แม่นพอเรื่องว่ามันสิเป็นล่าง
แม่น
47นี่แต่ว่า11นี่
แม่น
มีโอกาสสิเป็นบนธรรมา
เป็นบนเป็นล่างได้ 11กันเลย
ครับ 11เป็นบนเป็นล่างได้ แต่ว่า เดี๋ยวด้วยพอเรื่อง เมื่อวานนี่ซื้อ804ว่าที่ไปซื้ออยู่คำชะโนด
แปน804
804
ให้น้องสาวหรอกซื้อให้นะ
ครับ
เจ้าของบ่ซื้อหรอก
อันนี้คือฝันล่าสุดเพราะเรื่องตี804
แม่น
โอ้มันหนากระดาษเต็มแล้วเขียนไว้ข้างใต้นี่แหละไป
เดี๋ยวเขียนมาให้เตยเขียนมา
ผมเริ่มสิมักเลข4ขึ้นมาทุกที่ทุกที่แล้วละป่านนี้ แต่ว่าฝันกับว่าได้ฝันหลวงฝันหลายนี่เนาะพอเรื่องเนาะ
น้อเดี๋ยวฝันเท่านั้น
คือ ที่ ต้องงวดนี่เพราะเรื่องให้เลขสูตรมา เพราะว่างวดบางนึงนี่เลขสูตรเพราะเรื่อง
เขาสิเขียนออกพี่ดิ
เข้าทั้งบนทั้งล่างฮะ
อยู่นี่คนมันห้างคนที่ว่าโอ้ยจักตัวเขาคัดตัวนี้ออกมาใส่หน้านี่เพื่อเปลี่ยน
แม่นบ่ครับเอาเดี๋ยวผมสิคัดสันมา เขียนเร็วๆบาทนี้ เอาเรื่องโซ่จักหน่อยครับบาทนี้เขียนเสร็จแล้ว
จังซี่มันจังม่วนตา
คัดออกมาให้มันเหลือตาโตที่ว่าตัวตัดออกกับตัดออกไปเนาะพอเรื่องเนาะ ครับ
นั่นได้ใจเอ้ยว่า
<laughs> ไล่ตามันวะ มาเบิ่งเอาเลขสูตรก่อนดีกว่าเพราะว่าคลิปแรกเขาทำเลขสูตร
งาน
เพราะเรื่องเลขสูตร24คู่เนี่ยเพราะเรื่องตัดให้เหลือ6งวดที่ผ่านมานี่ตัดเข่าเน้นๆเลย03แต่ว่า99นี่ตัดออกเป็นตัวตัดซึ่งกะผู้ใดผู้ตัด <laughs>
<laughs> เขาเรียกว่าตัด
ตัดแม่น <laughs> นะครับก็เรียก07 27 67 71 87และ83เน้นไปที่07ครับ งวดนี้พอเรื่องบอกว่า7มาจากเปอร์เซ็นต์พอเรื่อง
<laughs> ว่า มันสิ เต็มพุ่นอะเต็มร้อยพุ่นอะ
เต็มร้อยผุนมันบ่ทั้งความมั่นใจ
ว่ามันจันเจ็ดนี่
มัก7นี่ติสังเกตตัวที่ จับออกมาโลดนะ มีตัวเดียวที่บ่ติด7คือ83ครับ ที่บ่ติด7มานี่มาเบิ่งในส่วนเลขฝันของพ่อเรื่องบาทนี้ครับเลขฝันของพ่อเรื่องเนี่ยฝันล่าสุดคือ804เด้ ที่ว่า ไปหน้าไปน้ำสางน้ำล้นสางเป็ดแล่นมาสิมากิน น้ำนี่ ตีเป็น804น้ำสางนี่ตีเป็น04เลยเป็ดตีเป็น
04 เลยแม่น
8นะครับเคยฝันมันออก 04 นะครับ
เคยฝันออก 04
บาทนี่47นี่คือฝัน รอบแรกฝันครั้งแรกเลย
อันเครื่องแรกเรียกว่าไม่นะ
ครับ หลังจากลงคลิปเลขสูตรไปบ่โดน นะครับเนาะ
แม่น
ว่า เขามาโซกันว่าเลขออกแล้ว
เหลือคนเต็มถนนหนทางย่างถนนหนทางอยู่
ครับ
เขาเลยห้องบอกกันว่าเรียกมันออกแล้วซั่น
ครับ
ได้ห้องไปถามเขาออกตัวแล้ว47กับ11ว่าซั่น
47กับ11ซึ่งพอเรื่อง คิดว่า47นี่ถ้ามาจะมาล่าง
งาน
ครับจะมาล่าง47นี่ คิดคือกันเลยครับ แล้วในเลขสูตรของพอเรื่องก็มี47มี11พร้อมอยู่ในเลขสูตรชุดนั้น
งานมีพร้อม
ชุดเต็มแต่ว่าตัดออก นะครับตัดออกซื่อๆ นะครับเลขสูตรชุดเต็ม
แม่นมันตัดออกมันก็มาอยู่นี่คือเก่ามัน
พอเรื่องชัดเจน ครับ
อยู่ในสุดฝันคือเก่า
สงสัยเขาสิตัดบ่ถือหรือเปล่าครับพอเรื่องพอเรื่องสิตัดบ่ถือหรือเปล่าเพิ่นก็เลยมาห้องบอกในฝันอีก
อาจจะ
ว่าตัดออกเฮ็ดหยัง47กับ11นี่ตัดออกเฮ็ดหยังปู่ก็เลยมาเข้าฝันบัดนี้เป็นไปได้บ่ครับ
แม่นมาห้องบอก
เนาะนี่แหมที่จริงนะ เนี่ย มันมี47กับ11เด้
แต่47นี่วะ
แม่นครับ
กับ11นี่เด้
ครับนั่นล่ะนั่นตัด
มันอยู่ในสูตรมัน
มันอยู่ในสูตรบัดนี้ตัดออกบาดนี้ หลังจากตัดออกแล้วบ่ฝันบาดนี้ อันฝันว่ามาห้อง มาห้องบอกว่าเลขออกแล้วออก47กับ11 <laughs> ผมก็คิดไป <laughs> แต่ว่าก็บ่แน่ดิครับเลข47นี่มักอยู่พอเรื่อง แต่ว่ามักทางล่างคือวานล่ะ แต่ว่าบ่ทันได้ลอตเตอรี่จักใบดิ
เนาะ
ครับ
อันนี้ก็ว่าได้ซื้อแต่เมื่อวานเนี่ยไปคำชะโนด
ครับ
ให้น้องสาวไปซื้อให้
ครับ
ได้804ตัวเดียว
804เลย
เพราะว่า ฝันจังขึ้นมือนี้เห็นว่ากังเว้นมือรุ่นมากกับแม่น้องมาส่วนไปคำชะโนดกับเรา
ครับ ไปคำชะโนด ไปเที่ยวไป
ไปนี่นะไปกราบไปเพื่อนซื้อ
นี่ที่ซื้อบ่ครับ ไปกราบไปไหว้ปู่ซื้อดิบ่ครับ ไปกัน
กลับไปไหว้เพิ่น แต่เก่าว่ามัน
เอา
ก็ได้ไปซื้อ4โอ804นะเรียก
ครับ
เคยฝันแต่กับ หลวงตาคุณ ปู่คุณ วัด อันเนี้ยก็ โคราชพุ่น
โอ้
ฝันว่าได้พายยามให้เพิ่นไปน้ำสางเพิ่นพาไปเบิ่งน้ำสางเต็มหม้อรออยู่น้ำสาง วันก็ตีเพิ่นเป็นเก้า
ครับ
ตีสางเป็น04 904แล้วเนาะ
โอ
บ่ไม่คือไม่ได้โรนปีแล้ว
้ ครับอันนี้คือโดนปีแล้วที่ฝันนี่
<laughs> ที่ฝัน
ครับอันนี้
วันนี้ว่าฝันเห็นสั่งคือเก่า
ครับบัดนี้บ่ได้มากับปูบัดนี้
บ่
มากับเป็ดบัดนี้
มากับเป็ดบัดนี้ก็ได้เอาแปดใส่
เอาลองเบิ่งเนาะครับเนาะ เอาโอเคครับผมเฮ็ดหยังกินซวยแล้วบัดนี้พอเรื่อง
แจ็คแล้วหนึ่งเขาอยู่
ไว้กินข้าวห้อยเกียร์สมองไว้เนาะกิน
มันเฮ็ดแนวหนึ่งเขาสุกนะ
ฮะนี่ลูกน้องว่าหนึ่งข้าวให้พร้อม อ๋อ เอาเดี๋ยวผมสิไปหาป้าดงเฮงต่อก่อนครับบัดนี้ครับขอบคุณพ่อเรื่องหลายๆครับผมขอบัคุณครับ
คร บขอบคุณครับ FC ทุกท่านสุขๆมันเด้อมัดมัน